สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ดูเสี่ยโจนะครับ จะเปลี่ยนไปใส่เทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์หางโลเบตนะครับ เปลี่ยนลูกออกนะฮะ กระทะสวยเลยนะครับ กระทะ นี่ล้อกระทะ เอาเรียบร้อย ดูเสี่ยโจ ปั่นเปลี่ยนหางนะครับ นี่ก็ถอดตรงไหนบ้าง
อืมนี่เลย
นี่
ที่เป็นอะไรสิ
สิ้นยังสิ้นยังอะ สิ้นบ่
ชิ้นคือหลุดนะมา
รู้ว่า สายนี้ควบคุมยังเสี่ยโจสายนี่
ดำดิเฮลิก
อ๋อดำขึ้นดำลงบ่ นั่นนะ ดำขึ้นดำลง อันนี้ลมออกลมเข้าบ่ อ๋อ นี่
ที่ดังว่ะ
ต้องดึงสลักยังบ่ ต้องดึงสลักยังบ่ เดี๋ยวดึงให้บ่ให้ดึงไว้เลย
ไม่ดึงไป
โอ้ ดูนะ ลม ดูลมนะ นี่แก๊สนะครับอันนี้ เปลี่ยนหางนะครับเอามาใส่หางเนี่ยครับ เอามาใส่หางโลเบตนะครับ หางนี้ ก็จะซ่อมนะครับ จะซ่อม เลือกอันนี้ครับ หางโลเบตกระทะสวยเลยครับ นี่ กระทะสวยๆเลย อย่างโอตานิ กระทะ
เออ หาเนี่ยมากด
อะไรเสียเอายังเสียจอยัง
หาเนี่ยมากด
สิ้นรั่วนะฮะสิ้นรั่ว เสร็จปัญหาแล้วสิ้นรั่ว เกอร์ซิ่งเลย
เอาไปอีก ดันไปเรื่อยกูนะมึงเอาเบ้าเนี่ยซุกเข้าไปนะ
เนี่ยมันติดตรงยาวของ ติดตรงออกมาเท่านั้นน่ะ
เรามาล้างมันข้างซ้ายอยู่ เอาตัวยางมัดไว้นั่นมาละ
เออ
ขึ้นด้วย
ลูกยางเสียนะครับ นี่เสมียนลงมือเองเลยครับเสมียน <laughs> เสมียนลงมือเองเลย
เครื่อง
<laughs>
ล้างแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ
เหรอ
เออ
ต้องถ่ายก่อนแล้ว
กูไม่มีงานใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายตอนไหน
ถ่ายก่อนค่อยล้าง
กูไปเที่ยวเนี่ย
ก็นั่นแหละหมายถึงก็ถ่ายก่อนแต่ว่ากองน้ำมันเครื่องมันขาดลูกนึงอ่ะ มันมีกองสองลูก ขาดลูกนึง
ต้องไปซื้อเหรอ
ซื้อวันนี้ไม่มีที่ซื้อมั้ง
เหรออ๋อวันอาทิตย์อ๋อล้างก่อนก็ได้ฮะ
เดี๋ยวไปดูป๋าก่อนยืมป๋ามาก่อน
นะ
มันขาดลูกนึงวันนั้นใส่ของ135ไปแล้วก็เลยขาด
อืม
ไป
เอาเสียโจมาเลย เอาเสียโจมาแล้ว เอา ดูงานหน่อยเสมียน พี่ลองทำไม่เป็นเด้อ <laughs>
มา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 
มาเลยถอยเอกถอยเอก ดึง โอเค เอาเข้าแล้ว
มันลงไปสิ
เข้าแล้ว
หักมาทางนี้เลย
ใส่สายก่อนสิ
หักก่อนนี่เดี๋ยวก็ลืม ใส่เหรอ
ทีเดียวเข้าเลยนะ
มันล็อกแล้ว เนี่ย
นี่เนี่ย
<laughs>
ก็เป่าได้หมด
มันโยกไปทางนู้นเลย
ล้างเข้านะ
ลองขยับเบิ้งมัน
เลยไป
ขยับเบิ้งมันออกวะ
ธรรมดาธรรมดา
เฮ้ยมันจะลากมันจะลากไหมนั่น เหมียนมันจะลากนั้นขาดไหม
เบาเบา
ระวังลากนั้นขาด
เอาไปนะ
แล้วพ่อน่ะหาความรู้ได้พ่อน่ะ
เอาออกไปไหนล่ะ ไม่ลง นี่มันต้องลงตรงกลาง
อ๋อ เอา
ปั่นไหมพี่ลอง
ฮะ
ปั่นไหม
ให้เสมียนปั่นก่อนเอาดูเสมียนนะครับ ลงมือเองนะครับเสมียนใหญ่เรา
พาไปกดเอา
เสมียนใหญ่เราลงมือเองเลยนะ
มันต้องดึงเข้าดึงออกวะ
นี่
นะ ดึงเข้าดึงออก ไปทางไหน
ทำบัญชีด้วยทำงานด้วย
ตัวใหญ่ ใหญ่
ทำบัญชีด้วยทำงานด้วยนะครับ
จับเลย
ไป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 หน่อย
ใส่สลักนะครับ
ขวาง
เอาลงหน่อยดิโจ
เมื่อวานนี้บอกว่า
เดียว
ไฮดรอลิกไม่ทำงานนะครับ
นั่นมา
วันนี้ ทำได้แล้วนะครับ
แม่บอกว่าอะไรนะ ยานเสมียน
วันนี้ไม่ไปโรงเรียน อ๋อวันนี้วันอาทิตย์
ใช่
นะ วันนี้วันอาทิตย์
โทรก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่งไม่ลง จะได้ไม่ต้องถอด เนี่ยกดรีโมทอ่ะ
งั้นกดเลย
ตอนไหนอ่ะ
งั้นกดลงไป
ระวังนะ
เฮ้ยมันพอกับรถเขาป่ะ
ได้อยู่
ใช่เปล่า เดินออกไปหน่อยไป
<laughs>
ฮะ
เดินออกไปหน่อย
มันได้อยู่
มากด
มันอยู่ไกลอยู่คนละอันนี่
ได้ แบตไม่พอเหรอ
น่าจะ
เมื่อวานไฟหมดเหรอ
โดนไหมโดนไหม
โอ้ยมึงลงมาขนาดนั้นแล้ว
<laughs> ไฟหมดนะเมื่อวาน
น่าจะแบตไม่พอ
วันนี้ทำไมมันได้อะ รถคนละคันหรือเปล่า
รถคนละคัน
อ๋อรถตอมแบตไม่ดี
บอกลูกพี่เลย
แม่นบ่
ได้แล้ว
รถตอมแบตไม่ดี
ขวามันหลม
ฮะ ขวแบตเตอรี่ขวดเอ
เออตอม
เอา
ไม่รู้ว่าจ้าแมนมัน
ได้แล้วนะครับ
เป็นมอเตอร์ขับไหมเนี่ย
เรียบร้อย สาเหตุอิหยัง แบตเตอรี่ เสื่อมสภาพ
ให้พ่อ
ไฟไม่พอ อ๋อ สาเหตุที่ไฮดรอลิกไม่ทำงานเมื่อวานนะครับ
คีบกับแบตแบต
นี่ ฮะ
คีบกับแบต
บ่เมื่อวานเนี่ย อ๋อ สาเหตุที่กระบอกนี้ไม่ทำงานนะครับ แบตเตอรี่อ่อน
ทำเต็มเลย
ฮะ
พี่แล้วพูดเลย
ไม่ใช่ เสมียนมันเกิดจากอะไรนะ เนี่ย แบตเตอรี่น่าจะอ่อน
ใช่ มันสายพานเอ้ยสะพานไฟมันเลย
ใช่ไหม อ๋อหางมันก็เลยไม่ลง
มันไม่ลง ใช่ ไฟมันไปเลี้ยงส่วนนู้นไม่พอ
อ๋อ อันนี้มันรถคนละคันนะครับ เมื่อวานหางไม่ลง ก็เลยวันนี้ก็เลยเอารถคันนี้มาลองดูนะครับ นี่ น่าจะไฟไม่พอนะครับ เสมียนบอกเนี่ย
มันน่าจะเป็นที่ไฟเนาะ ขั้วแบตมันหลวมมาเหรอ
อืม
ขั้วบกหลวม ต้องถึงมือตลอดอะต้องถึงมือตลอดดูมือนี่นะไม่เคยสะอาดเขาเลย
เออ เออ ไหน เสมียน เออเสมียน
อืม
ต้องให้ถึงมือเสมียนตลอด
ใช่ ถึงมือเสมียนตลอด
<laughs> เออ เออ งั้นไม่สำเร็จอะไรสัก
อะไรก็ไม่สำเร็จ
<laughs> เออ เกิดจากแบตเตอรี่ น่าจะเกิดจากแบตเตอรี่นะครับ เมื่อวานนะ รถคนละคันนะครับ ตัวนี้มาเปลี่ยน หางไม่ลง ก็เลยซ่อมหางกัน อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ น่าจะได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ อีกคันหนึ่งนะครับนี่ ไม่แบตเตอรี่ก็ ขั้วหลวม หรือเปล่าไม่รู้นะครับ หางไม่ลง กัน รับขนย้ายทั่วไทยนะครับ นี่กระทะ สวยๆ เสียโจอัจจรบีก่อน เสียโจอัจจรบีก่อนนะ
แต่ละบีเขาก็บอก
<laughs> โจอัจจรบีก่อน รับขนย้ายทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวเสียโจจัดให้ <laughs>
เคาะยาง
ฮะ
เคาะยางให้
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามทีมงานมันจันทร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม